แจกสูตรตีบ้าน 11 ในปี 2024 จำนวน 3 สูตร มีทั้งไม่ใช้ฐานแคนและใช้ฐานแคน ลิงก์จัดทหารอยู่ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลย สูตรที่ 1 มังกรไฟฟ้า คิงไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างและถุงมือยักษ์ ควีนไปกับหุ่นเชิดธนูและขวดน้ำยาล่องหน ปูไปกับคัมภีร์มตะและอัญมณีแห่งชีวิต มาถึงให้ดูไปที่ป้อมอินทรีครับว่าป้อมอินทรีอยู่ตรงไหน ใช่ครับ เราจะโจมตีป้อมอินทรีก่อน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องดูด้านที่จะเข้านะครับว่าเครื่องกวาดอากาศปรับไปด้านไหน จากภาพปรับไปด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าด้านล่าง ก็ตัดทางก่อนเลยนะครับ โดยทำการใช้คิงกับควีนลงไปนะครับ เราปล่อยควีนลงไปด้านบนก่อนเลย คือด้านที่ใกล้กว่านะครับ แล้วก็ปล่อยคิงลงไปด้านขวาเลย และแก้วใช้ระเบิดลงไปนะครับ แต่แก้วปล่อยระเบิดได้ไม่ดีนะครับทำให้ระเบิดตายลงไปนั่นเอง คิงจะเข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะมาด้านล่างกันนะครับทำการใช้มังกรน้อยลงไป แล้วก็จะเข้ากันนะครับ เราจะปล่อยบอลลูนเป็นระยะสั้นๆนะครับ แคบๆ แล้วปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับ ปล่อยปูเดินลงไป แก้วเลือกที่จะใช้คัมภีร์มตะตอนต้นนะครับ เพื่อที่จะให้มังกรไฟฟ้าทุกตัวนะครับ ได้รับคัมภีร์มตะนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับสไตล์การเล่นของแต่ละคน บางท่านอาจจะใช้ด้านในนะครับ ก็แล้วแต่เลย จังหวะนี้แก้วใช้ skill คัมภีร์มตะแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาบ้านะครับลงไปด้านขวาด้านซ้ายหนึ่งขวดนะครับ เพื่อที่จะทำให้มังกรไฟฟ้านะครับโจมตีได้แรงขึ้นและเคลื่อนที่เร็วขึ้น จากนั้นมังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ด้านในนะครับมันจะยากนิดนึง เพราะสิ่งก่อสร้างและอาวุธนะครับจะอยู่ห่างกัน2ช่องทำให้มังกรไฟฟ้านะครับชิ่งไปไม่ถึงนั่นเอง แล้วพอเราเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้ ด้านซ้ายนะครับก็จะมีมังกรไฟฟ้าเข้าไป เหลืออยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ แล้วก็ด้านขวามังกรไฟฟ้าพยายามที่จะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ คุณผู้ชมดูไปที่คิงนะ แก้วมากับถุงมือยักษ์นะครับ ดูความโหดของมัน ด้านซ้ายนะครับมังกรไฟฟ้าไปกับปูโอเดน แล้วก็ทางฝั่งของคิงนะครับกำลังจะเข้าไป แก้วใช้ถุงมือยักษ์ลงไปนะครับ แล้วก็ซัดโซนนี้นะครับพังลงไป จากนั้นครับแก้วแช่ไปที่เสาลาวาเส้นเดียวเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันโจมตีใส่คิงตายลงไป และโซนนี้ก็พังลงไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าถุงมือยักษ์มันโหดนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่ใช้ได้เลยนะครับ กับการที่เรามีอุปกรณ์ epic ชิ้นแรกนั่นเอง เราก็มากันต่อนะครับที่มังกรไฟฟ้านะครับมังกรไฟฟ้าบอกว่าขอบใจจ้าคิง เหลือไม่มากแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีป้อมธนู2ป้อม ที่สามารถโจมตีทางอากาศได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอาวุธพื้นดินทำให้มันโจมตีทางอากาศไม่ได้นะครับมังกรไฟฟ้าก็สบายบือเลย จากนั้นครับเราจะเข้าไปเหลือด้านบนครับเป็นป้อมธนู2ป้อม แต่ว่าสิ่งก่อสร้างครับห่างกัน2ช่องทำให้มังกรไฟฟ้าครับไม่สามารถที่จะยิงชิ่งไปได้นั่นเอง อันนี้คือข้อเสียเลยนะครับ คือบ้านสมัยใหม่นะครับเขามักจะจัดออกมานะครับเพื่อที่จะเอาป้อมพลุไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาสิ่งก่อสร้างนะครับห่างกัน2ช่องทำให้มังกรไฟฟ้าเนี่ยชิ่งไม่ถึงนะครับ แต่ผู้ชมเจอในวอลแล้วเขาเอา ทางฝั่งของอาวุธและสิ่งก่อสร้างนะครับไว้ติดกันหรือห่างกันเพียงแค่1ช่องครับก็สามารถที่จะใช้มังกรไฟฟ้าโจมตีได้เลยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าแน่นอนโอเคเราได้มา3ดาว 100% เต็ม ทหารแคนขอบอลลูน7ตัวยาบ้าและศิลาจอมถล่มมีทหารแคนก็เล่นง่ายขึ้นมาถึงให้ดูทำเลที่จะเข้าเลยเครื่องกวาดอากาศเป่าเข้าหากันไปด้านขวาและด้านซ้ายแล้วก็ด้านล่างนะครับมีผู้กล้าอยู่ครับเราจะเข้าด้านล่างเลยเพราะป้อมอินทรีอยู่ด้านล่างแล้วก็มาถึงเนี่ยแก้วปล่อยคิงลงไปก่อนปล่อยควีนลงไปแต่แก้วปล่อยสลับกันนะครับเราปล่อยมังกรน้อยลงไปแล้วเราจะเข้ากันนะครับโดยแก้วใช้ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะกำแพงให้คิงเข้าไปเราควรจะปล่อยควีนลงไปด้านบนครับเพื่อที่จะบล็อกคิงให้คิงเข้าไปด้านในแล้วก็แก้วใช้บอลลูนเป็นหน้ากระดานสั้นๆนะครับแล้วก็ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไป เราใช้ปูเดียลงไปนะครับรวมถึงศิลาจอมถล่มและกด skill คำพิมตะเลยนะครับแก้วปล่อยยาบ้าตอนต้นเลย เพื่อที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีแก้วปล่อยยาบ้าลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเข้าไป และมังกรไฟฟ้าครับสามารถที่จะไปด้านบนเจทโนด้วยนะครับดักอยู่ที่หน้าป้อมอินซีนครับเราก็แช่ไปพยายามแช่ให้ได้หลายอาวุธนะครับที่แก้วแช่นะครับแก้วแช่ไปโดนป้อมพลุเอ็กโบแล้วก็เครื่องกวาดอากาศนั่นเองเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยมังกรไฟฟ้าด้านซ้ายนะครับเหลือ2ตัวด้านขวาก็มีเหมือนกันครับศิลาเป็นตัวแทงให้ก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็คิงอยู่ด้านซ้ายเราสามารถที่จะไปต่อได้นะครับจากนั้นเราก็จะขึ้นไป คิงจะขึ้นไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าคิงจะตายลงไปนะครับแล้วก็เราเหลือศิลาจอมถล่มครับศิลาพังลงไปนะครับก็จะปล่อยบอลลูนออกมานะครับผู้ชมอาจจะเปลี่ยนเป็นทางฝั่งของมังกรไฟฟ้าก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นนักขี่มังกรกับบอลลูนก็ได้เหมือนกันนะ พอมังกรไฟฟ้าของเราอยู่ด้านขวานะครับจะขึ้นไปตอนแรกแค่ว่าจะใช้ยาแช่ไปกับ บอลลูนครับเพื่อที่จะโจมตีสารวาแต่แก้วมองว่าไม่คุ้มนะครับแก้วก็เลยจะเก็บยาแช่นะครับไว้ใช้กับมังกรไฟฟ้าแก้วคิดว่าน่าจะได้เปรียบกว่านั่นเอง บอลลูนเข้ามานะครับโจมตีไปที่สารวานะครับแต่เอ็กโบก็แสบเหมือนกันจากนั้นครับเราจะเข้าไปทางฝั่งของมังกรไฟฟ้าครับจะไปด้านบนแล้วก็จะไปที่สารวานะครับมันยิงมาที่มังกรไฟฟ้านะครับแก้วก็เลยจะเข้าไปนะครับแบบนี้เนี่ยคิวไม่ค่อยดีนะครับเขาเอาอาวุธนะครับอาซิงกอซ่านะครับเป็นที่เก็บทองคำไว้ติดกับ ทางฝั่งของสารวานะครับทำให้มังกรไฟฟ้าสามารถที่จะยิงชิ่งถึงไปได้นั่นเองแต่เขาอาจจะออกมาเอาแบบมาเพื่อการสายฟ้านะครับการสายฟ้าเพียงไหวนะครับเพื่อที่จะพังสารวานั่นเองเพราะว่าสายฟ้านะครับไม่สามารถที่จะโจมตีใส่คลังเก็บทองคำได้นั่นเอง โอเคเรากลับมาชมกันต่อนะครับมังกรไฟฟ้าเหลือ4ตัวนะครับก็จะไปด้วยกันด้านซ้ายนะครับเหลือไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าซิงโกซ่านะครับมันห่างกัน2ช่องทำให้มังกรไฟฟ้านะครับไม่สามารถที่จะชิ่งไปได้นะครับและสุดท้ายปูเดนมานะครับแล้วมังกรไฟฟ้าก็เข้ามาเราก็ได้3ดาว สูตรที่ 2 โกเลมน้ำแข็งแม่มด คิงไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างและถุงมือยักษ์ ควีนไปกับผลเชือกธนูและขวดน้ำยาล่องหน ปูไปกับคัมภีร์มตะและอัญมณีคุ้มข้าง มาถึงก็ดูเลยนะครับว่าป้อมอินทรีอยู่ตรงไหน เราจะพังป้อมอินทรีลงไปก่อน การเข้าเราจะปล่อยแผ่นไหวลงไป4ขวด เพื่อพังกำแพง พยายามเปิดกำแพงให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ลองฝึกใช้แผ่นไหวก่อนเนาะแต่ก็ดูเลยนะครับ เราปล่อยมังกรไฟฟ้าไปด้านมุมขวาบนก่อนเลย เพื่อที่จะตัดทางครับ แล้วปล่อยแผ่นไหวลงไป4ขวด เพื่อที่จะพังกำแพงนั่นเอง ก็จะพังกำแพงลงไปได้นะครับ จากนั้นเราจะเข้ากันครับ เราใช้โกแข็งลงไป 5 ตัวเลยครับ แล้วปล่อยคิงควีนปูเดนลงไปนะครับ ใช้แม่มดเป็นหน้ากระดานเลย ก็จะเข้าไปนะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์ตาของปูเดนตอนต้นได้เลย เพื่อที่จะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีตอนต้น และเราจะพังโซนที่หนักที่สุดเลย พอเราเข้าไปนะครับ ทางฝั่งของโกแข็งจะไปที่สารวา คิงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็จะกลับมาด้านบน ก็จะเข้าไปนะครับ พยายามให้ฐานทุกตัวเนี่ยเข้าไปด้านในกันนะ เพื่อที่จะเข้าไปทะลวงไส้กัน แก้วแช่ไปที่สารวาเส้นเดียวก่อนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง แก้วปล่อยยาพิษไปที่คิง เพื่อที่จะเข้าไปนะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะไปต่อได้นะครับ โกแข็งแช่แข็งครับ ก็เลยทำให้สารวาเส้นเดียวนะครับทำการถูกแช่แข็งไป จากนั้นเราเข้าไปนะครับ แก้วก็คิดว่าแก้วจะลงไปด้านล่างกันนะครับ มีคิงไปก่อน คิงจะลงไปนะครับ และควีนจะลงไป ก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับ คิงค่อยๆลงมา ควีนตามมานะครับ แม่มดก็อยู่ในรัศมีของปูเด่นครับทำให้คุ้มข้างนั่นเอง ของแก้วเนี่ยเป็นขวด เป็นอัญมณี คุ้มข้างครับเลเวล 7 มั้ง ก็เลยทำให้ boost นะครับ 30% แก้วแนะนำว่าให้อัปเกรดอัญมณีนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าใช้ได้บ่อยนะ มันใช้กับสูตรที่เราเล่น แล้วเราใช้น้ำยาไปหมดเลยนะครับ อย่างเช่น น้ำยาสายฟ้านะครับ น้ำยาแผ่นไหวนะครับ เราไม่มีน้ำยาที่จะใช้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้อัญมณีคุ้มข้างเนี่ยเป็นยาบ้าให้กับทางเราได้นั่นเอง โอเค ด้านล่างครับทางฝั่งของควีนจะลงมานะครับ แล้วก็จะ ไปด้านขวาต่อนะครับ ส่วนคิงอยู่ด้านบนนะครับ จะขึ้นไปด้านบน ควีนจะลงมานะครับ แต่ละคนอยู่คนละโยชน์เลยนะครับ แล้วก็คิงขึ้นไป คิงจะไปด้านขวาควีนจะไปด้านขวานะครับ แล้วคิงไปด้านบน ก็มีธนูเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็คิงเข้าไปนะครับ มาชมกันว่าแก้วจะได้3ดาวหรือไม่ ควีนจะไปด้านขวานะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถที่จะจัดการกับป้อม mortar ได้นะครับ ก็ถือว่าดีเลย แต่ควีนนะครับอาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามีที่เก็บน้ำม่วงครับ มันเป็นที่เก็บที่มีเลือดเยอะนั่นเอง แล้วควีนก็จะต้องบวกก่อนครับทำให้เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับควีนตายลงไป คราวนี้ความหวังของหมู่บ้านอยู่ที่คิงและแม่มด มาดูกันว่าเราจะทันเวลาไหมกับเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณ 20 กว่าวินาทีครับ มาดูกันว่าคิงจะไปได้ทันไหม คิงเร็วๆหน่อยเร็วโอเคคิงเข้ามานะครับแล้วก็โจมตีกำแพงครับโอเคเข้าใจได้นะครับเข้าใจได้แล้วก็แม่มดครับสามารถที่จะเสกโครงกระดูกออกมานะครับแล้วก็ช่วยโจมตีกำแพงจากนั้นครับแม่มดโจมตีไปที่ป้อมธนูนะครับและคิงสามารถที่จะเก็บที่เก็บน้ำม่วงได้นะครับจากนั้นเหลือเป็นโรงงานอาคมมืดนะครับก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ลุ้นมากๆเลย ฐานแคนคอยักษ์ปลาหิน5ตัวป้าและเครื่องยิงเดอะล็อกเมื่อมีฐานแคนก็ง่ายขึ้นนะครับเราจะเข้าได้ไกลกว่านะครับพอเราใช้เครื่องยิงเดอะล็อกฉะนั้นเราก็จะต้องปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะตัดทางแก้วจะเข้าด้านขวานะครับไกลจากบ้านก็จะปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปแก้วปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไป1ตัวด้านบนลงไปด้านล่าง1ตัวนะครับเพื่อที่จะตัดทางจากนั้นครับแก้วใช้แผ่นไหวลงไปที่ป้อมอินทรีพอเราสามารถที่จะเปิดกำแพงตรงนี้ได้หมดเลยก็ปล่อยลงไป แล้วมาด้านขวานะครับเราจะเข้ากันให้ปล่อยโกแข็งเป็นหน้ากระดานเลยนะครับแล้วก็ใช้ เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับปล่อยแม่มดลงไปตามด้วยคิงควีนบอเดนลงไปนะครับจากนั้นเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์อมตะตอนต้นได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้แม่มดทุกตัวนะครับเป็นอมตะชั่วคราวก็ถือว่าดีเลยนะครับจากนั้นเราจะเข้าไป พอเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์อมตะของปูเดนได้นะครับก็จะเป็นอมตะนะครับและคิงสามารถที่จะใช้ถุงมือยักษ์ได้ จากนั้นครับเราจะเข้าไปแล้วก็คิงจะไปด้านในนะครับเราใช้น้ำยาโครงกระดูกครับลงไปด้านในที่เสาละวาเส้นเดียว แล้วก็แช่ไปที่เสาละวานะครับรวมถึงเราจะใช้ทางเข้าไปนะครับก็แช่ไปที่ป้อมมิกโบต่อเลยแก้วปล่อยโครงกระดูกครับไปที่เสาละวาเพิ่มแล้วปล่อยไปที่ควีนครับเพื่อที่จะดึงความสนใจของควีนไม่ให้ควีนมาโจมตีทางเรานะครับนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแก้วถึงใช้ฐานเซตนี้นั่นเอง โอเคเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีดูเหมือนว่าคิงจะไปด้านบนนะครับแล้วก็จะโจมตีกำแพงครับก็สามารถที่จะพังกำแพงได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลยจากนั้นครับก็จะไปด้านซ้ายนะครับควีนอยู่ด้านซ้ายนะครับอยู่กับปูเดนปูเดนจะทำให้ทหารที่อยู่ในรัศมีครับอยู่ในวงเนี่ยเป็นโจมตีได้ป้าข้างนะครับแต่ว่าจะไม่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และไม่เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับไม่เหมือนกับยาบ้านะครับมันก็จะด้อยกว่านะครับแต่ว่ามีก็ดีนะเพราะมันใช้ได้ตลอดทั้งเกมเลย และคิงไปด้านซ้ายนะครับก็จะขึ้นไปด้านบนควีนไปด้านขวานะครับแล้วก็จะโจมตีเข้าไปที่ขุดเจาะทองคำนะครับรวมถึงที่ขุดเจาะน้ำม่วงรวมทั้งป้อม mortar ป้อมธนูที่อัปเกรดอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้อย่างไม่ยากเลยสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เล่นสนุกและก็เล่นง่ายนะครับแก้วก็นำมาฝากกันนะครับเผื่อท่านใดที่ต้องการจะโจมตีบ้าน 11 ก็สามารถที่จะรับชมกันได้เลย เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ สูตรที่ 3 เปก้าปาหินค้างคาว คิงไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างและถุงมือยักษ์ ควีนไปกับหุ่นเชิดธนูและขวดน้ำยาล่องหน ปูไปกับคัมภีร์มันตะและอัญมณีคุ้มข้างมาชมการโจมตีกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยเราจะเข้าไปนะครับเราจะเข้าไปที่ป้อมอินทรีป้อมพ่อมดแล้วก็เสาลาวา5เส้นนะครับเพราะว่าเราใช้ค้างคาวนะครับพวกนี้จะต้องพังลงไปก่อนก็นี่เลยนะครับแก้วจะเข้าด้านขวาบนครับโดยแก้วจะใช้ปูเดนลงไปก่อนเราจะเล่นเป็นปูเดนบอลครับเพราะแก้วเอานางฟ้ามาก็จะใช้ปูเดนบอลครับโดยแก้วปล่อยปูเดนไปด้านขวาแล้วปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะเป็นปูเดนบล็อกถามว่าทำไมเราไม่ใช้ Queen Charge Queen Walk ครับเพราะเราต้องการให้ปูเดนครับโจมตีด้านข้างครับแล้วก็โจมตีด้านในได้นะครับแล้วก็เราต้องการที่จะให้ปูเดนครับเข้าไปรวมกลุ่มได้เพราะเราสามารถที่จะดึงปูเดนเข้าไปใกล้ๆได้นะครับเพียงแค่ปล่อยทหารที่มีความจุเยอะๆปูเดนก็จะเข้าไปนะครับจากนั้นด้านบนแก้วมองว่าแก้วจะตัดทางครับแก้วก็ใช้ธนูครับมาตรงนี้ได้ ชมอาจจะเอามังกรไฟฟ้ามาก็ได้นะครับถ้าคิดว่าไหวนะเพื่อที่จะตัดทางให้ดีที่สุดเลยแต่แกคิดว่าธนู1ตัวก็เพียงพอแล้วนะครับจากนั้นเราจะเข้าไปนะครับก็จะทำการใช้ระเบิดนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงครับให้ทางเราเข้าไปด้านใน เราจะใช้ระเบิดลงไปนะครับแก้ปล่อยเทสก่อนนะครับ1ตัวแล้วปล่อยที่เหลือลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงจากนั้นครับประมาณ1นาทีนะครับเวลาผ่านไปนะครับเราใช้โกแข็งคิงควีนเปก้าปาหินลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปถามว่าทำไมต้องปล่อยบอลลูนลงไปนะครับเราไม่ได้เล่นสายการครับเราต้องการที่จะให้บอลลูนเนี่ยเป็นตัวเช็คกับดักนั่นเองพอเราเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะเช็คกระโดดเข้าไปและแก้วใช้ skill คัมภีร์ตักปูเดนได้นะครับจากนั้นแก้วสามารถที่จะใช้แช่นะครับลงไปที่สารวัตรเส้นเดียวได้เพราะมันยิงมาที่คิงนั่นเอง และพอคิงเข้าไปนะครับคิงก็จะเข้าไปด้านล่างครับและสามารถที่จะโจมตีกับป้อมสารวัตรเส้นเดียวได้นะครับจากนั้นจะเข้าไปก็เหลือไม่เยอะมากครับที่เราจะใช้ค้างคาวลงไปประมาณนี้เนี่ยแก้วก็คิดว่าเราเข้าได้แล้วนะครับโดยใช้ค้างคาวลงไปก็เข้าไปนะครับส่วนโกแข็งสามารถที่จะแช่แข็ง ป้อมพ่อมดได้นะครับก็สามารถที่จะแช่ต่อไปได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ค้างคาวแต่ลงไป แล้วก็จะโจมตีได้นั่นเองเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะเก็บสำดาวได้แล้วนะครับเดี๋ยวค้างคาวจะไปด้านขวาและโจมตีได้นะครับนางฟ้าก็ยังคงเหลืออยู่สามารถที่จะเยียวยาไปที่ปู่เดินได้นะครับแต่ที่จริงเนี่ยเราอยากจะให้นางฟ้านะครับเยียวยาไปที่ปลายหินมากกว่าโอเคค้างคาวไปด้านขวานะครับสามารถที่จะขึ้นไปได้ แล้วก็จะขึ้นไปนะครับอาวุธเหลือไม่เยอะมากนะครับเป็นป้อมธนูที่โจมตีทางอากาศได้นะครับค้างคาวบ้าคลั่งด้วยนะครับเมื่อเจอกับอัญมณีคุ้มข้างของปู่เดน แล้วก็ค้างคาวจะไปด้านบนนะครับจากนั้นค้างคาวจะโจมตีสิ่งก่อสร้างและเปก้านะครับที่เหลืออยู่ก็เยอะเลยนะครับส่วนนี้เป็นหนึ่งสูตรที่ทรงพลังเหมาะสำหรับที่จะโจมตีบ้าน 11 ที่เราต้องการที่จะเก็บ3ดาวนะครับยิ่งถ้าบ้านไหนเป็นบ้านสารวัตรเส้นเดียวทั้ง2ป้อมนะครับได้เปรียบเลยยังไงก็ลองเอาไปใช้เอาไปเล่นกันดูเนาะโอเคแก้วได้มาทั้งหมด3ดาว 100% เต็มนะครับก็เรียบร้อยนะครับกับการโจมตีโดยการใช้ เปก้านักข้องหินแล้วก็ค้างคาวฐานแข้งขอยักษ์ปลาหิน5ตัวบ้าและเครื่องยิงเดอะล็อกมาชมแบบมีฐานแคนกันดีกว่าครับบอกเลยนะครับว่าสะใจแน่นอนครับก็นี่เลยเราหาทำเลจะเข้าก่อนนะครับส่วนใหญ่แก้วก็จะเข้าที่เสาลาวา5เส้นไม่ก็ป้อมมีซีนครับแล้วก็ดูว่าพ่อมดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับด้านซ้ายมีป้อมพ่อมด3ป้อมเลยนะครับถ้าเราเข้าด้านซ้ายนะครับค่อนข้างคุ้มเลยฉะนั้นครับเราจะเข้าด้วยปูเดนบล็อกครับก็จะปล่อยปูเดนครับไปด้านบนแล้วก็ใช้นางฟ้าลงไป5ตัวเลยนะครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับปูเดน ปูเดนก็จะโจมตีโซนนี้นะครับแต่ว่าปูเดนจะช้าหน่อยเนาะต้องให้เวลากับเขานะครับแต่เราจะบล็อกไม่นานนะครับไม่เกิน1นาทีนะครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับก็ต้องดูเวลาด้วยนะครับอย่าวอล์กเพลินเกินห้ามใจนะครับโอเคปูเดนอยู่ด้านบนครับเราจะไปด้านซ้ายให้ใช้ระเบิดเปิดกำแพงได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะใช้ระเบิดครับเปิดกำแพงเข้าไป แก้วเช็คไป1ตัวนะครับเจอระเบิดลูกเล็กด้วยนะครับถือว่าโชคดีเลยนะครับที่เราเช็คฐานเช็คกับดักก่อนนะครับก็ดีเลยและจากนั้นครับพอผ่านไปประมาณนี้เนี่ยเราก็น่าจะพิจารณาเข้าได้แล้วนะครับก็ปล่อยโกแข็งลงไป2ตัวปล่อยคิงควีน เปก้าปาหิน แล้วก็เครื่องยิงเดอะล็อกนะครับเข้าไป บอลลูนลงไปด้วยนะครับแก้วปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปด้านซ้ายคิงโดนโจมตีมานะครับแล้วก็ แก้วจะทำการใช้ skill คัมพิวตะเลยนะครับเพราะคิงโดนโจมตีมานะครับเราสามารถที่จะแช่ไปที่สารวาได้นะครับเพราะว่าคิงจะตายลงไป จากนั้นครับเราก็เปิดกำแพงเข้าไปแล้วไทแคนออกมานะครับเป็นมังกรแล้วก็บอลลูนครับไม่กลัวอยู่แล้วโกแข็งเข้าไปนะครับสามารถที่จะแช่แข็งควีนได้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับจากนั้นคิงจะย้อนกลับมานะครับคิงจะเข้าไปแก้วใช้ถุงมือยักษ์เลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีแล้วก็ซัดไป2ทีนะครับป้อมอินซีพังลงไปซัดไปที่ควีนครับโอเค แล้วก็ซัดไปที่คิงอีกครับโอเคโหดมากๆเลยนะครับแล้วก็ลงไปต่อถ้าเราเหลือเยอะเลยนะครับเป็นปลายหินบริเวณด้านในนะครับก็จะพังลงไปนะครับปลายหินก็สามารถที่จะเคลื่องก้อนหินครับไปโดนด้านล่างได้ แล้วก็เราจะเข้าไปกันนะครับแก้วปล่อยค้างคาวไปด้านบนนะครับเพื่อที่จะลงมาด้านล่างตรงนี้มีป้อมพ่อมดอยู่นะครับเราจะต้องแช่ไปนะครับไม่ให้ค้างคาวนะครับตายลงไปนั่นเองแก้วแช่ไปแล้วนะครับแล้วค้างคาวโจมตีไปที่ป้อมพ่อมดจากนั้นครับอาวุธก็พังลงไปหมดแล้วเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บสำดาวได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่สนุกครับแล้วก็สมาร์ทอย่างมันเลยนี่ก็นำมาฝากกันนะครับกับสูตรตีบ้าน 11นะครับแก้วพยายามที่จะเอาสูตรที่เป็น signature ของบ้าน 11 มานะครับอย่างเช่นมังกรไฟฟ้านะครับที่เราปลดล็อกได้ที่บ้าน 11 โกแข็งที่เราปลดล็อกได้ที่บ้าน 11นะครับปูเดนวอล์กที่เราปลดล็อกปูนะครับได้ที่บ้านรุ่น11 นั่นเองเพื่อที่จะให้ผู้ชมนะครับได้เอาไปใช้เอาไปเล่นกันหวังว่าผู้ชมจะชอบนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ